Side Story.
บริทาเนียจำกัดมหาชนของเรานะครับก็ทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับในนามของหมู่บ้านบริทาเนียนะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ อบอุ่นนะครับสไตล์อังกฤษ ในโอกาสนี้ปีนี้เนี่ยเราอยากนำเสนอสิ่งใหม่ให้กับผู้บริโภคนะครับโดยการที่เราทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาชื่อ The Brilliant สโลแกนว่า A Curated Business Landscape บริทาเนียจะไม่ได้หยุดอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีคอนเซปต์ใหม่เลย โปรเจกต์คอนเซปต์ของ The Brilliant นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์คอนเซปต์ภายใต้ชื่อว่า Vision Valley นะครับ หมายความว่าเรากำลังจะทำโครงการนะครับที่มีสัดส่วนนะครับของ Community Mall Office และบ้านพักอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับ เราตั้งใจว่าโครงการนี้วิธีการดีไซน์ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเหมือน shopping mall นะครับก็คือว่ามี Open Space มีที่จอดรถจำนวนมากนะครับและอาคารที่ทุกท่านจะเป็นเจ้าของเนี่ยด้านล่างเนี่ยสามารถทำ shop หมายความว่าสามารถเปิดร้านค้าได้ หลังจากนั้นชั้นถัดไปเนี่ยจะเป็นออฟฟิศนะครับและชั้นถัดไปก็จะเป็นลักษณะของ Resident หรือ Penthouse นะครับอาคารต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่บ้าน 2 ชั้น เพื่อการอยู่อาศัยอีกต่อไป ลูกค้าที่สนใจโครงการนี้จะต้องมีลักษณะของแนวคิดว่าอ๋ออาคารนี้สามารถค้าขายได้นะทำธุรกิจได้ แล้วก็พักอาศัยได้อยู่ในอาคารเดียวกันนะครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยใส่ความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับสัดส่วนของฟังก์ชัน ความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะของ shop สักหนึ่งชั้น เป็นบ้าน แล้วก็เอาข้างบนเนี่ยมาทำร้านอาหารได้หมดนะครับ เราเปิด Open Space ตรงนี้ทั้งหมด รวมถึงหน้าตาของอาคารด้วยครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือท่านเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของกิจการทุกท่านเนี่ยสามารถแสดงความเป็นตัวตน อันนั้นเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่า ตัวโปรเจกต์นะครับ อีกอันนึงนะครับที่บอกว่าเป็นหัวใจนะครับของ The Brilliant นะครับก็คือ 2 เรื่องเท่านั้นนะครับ Iconic Business Person บวกกับ Excellent Location 2 อันนี้รวมกันเป็นหัวใจของ The Brilliant นะครับ บริทาเนียนะครับถือโอกาสที่จะนำเสนอ Excellent Location ซึ่งเป็นหัวใจข้อที่2นะครับของการทำ The Brilliant นะครับก็คือว่า Location ของโปรเจกต์จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทำธุรกิจได้นะครับทางบริทาเนียนะครับได้สรรหาพื้นที่เนี่ยอยู่ที่3 location นะครับซึ่งเรามองว่าเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ทั้ง3 location เนี่ยจะมีการพัฒนาจะมีแหล่งดึงดูดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ location แรกที่เรา เลือกสรรมานะครับคือโครงการที่กรุงเทพกรีฑานะครับต้องบอกว่าเป็น ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับที่เชื่อมจากศรีนครินทร์นะครับแต่โครงการของเราจะอยู่ช่วงต้นนะครับพอตัดใหม่เข้าไปเนี่ยก่อนที่จะข้ามวงแหวนเนี่ยตรงนั้นเนี่ยอยู่เป็น location ของเรานะครับทำ business อยู่ใน location ที่มีกำลังซื้อมหาศาลนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเดินไปด้วยดี ย่านนั้นเนี่ยจะอุดมไปด้วยนอกจากผู้มีกำลังซื้อมหาศาล มีโรงเรียนนานาชาตินะครับแล้วก็เริ่มมี community mall นะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ prove แล้วว่าเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็สะดวกสบาย ย่านต่อไปที่อยากจะแนะนำนะครับคือโครงการที่ราชพฤกษ์นะครับถนนราชพฤกษ์เป็นถนนอีกอันหนึ่งที่โตไวมากนะครับเราต้องบอกว่าหมู่บ้านระดับ 70-80 ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายนะครับมีทุกแบรนด์นะครับโปรเจกต์สุดท้ายนะครับที่เรานำเสนอนะครับก็คือโปรเจกต์ที่ MRT เตรียมอุดมน้อมเกล้า Station นะครับเป็นโปรเจกต์ที่อยู่บนถนนรามคำแหง พื้นที่ที่จะเริ่มมีโรงพยาบาลโรงเรียนแล้วก็มี mall ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นจะเป็นพื้นที่ธุรกิจอย่างจริงจัง อาจจะเป็น โอกาสนะครับสำหรับคนที่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับอยู่ใน location ที่ดีทั้ง 3 แห่งนี้นะครับ The Brilliant จากบริทาเนียนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในแนวคิดใหม่นี้นะครับเพื่อจะทำให้ ลูกค้าที่มีแนวคิดทางธุรกิจนะครับมาช่วยกันสร้าง community ให้กับเพื่อนนักธุรกิจด้วยกัน และร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกันกับ The Brilliant ครับ
Side Story.